นักเรียนเคารพ พวกเราเป็นตัวแทน จากโรงเรียนมัธยมด่านสำโรง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง นักเรียนเตรียม อนันตคุณนาสัมปันนา ชาเนติชานากาอุโภ ไม หังมาตาปิตุนังวา ปาเทวันทา มิสาธนัง ข้าขอ ชนกคุณ ชนนานีเป็นข้าวมูล ผู้กอง ลูก พาดุมจวบเจริญวัย ฟูงฟัง ทานุทานอม บ่บำรา นิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตากทนละพ้นทุกข์ ถนอมเลี้ยงหรือรู้ไว้ ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบนางชนกคุณ ชนนานีคือผู้ผา ใหญ่พึ่งพระสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทน จะสนองคุณานัน แท้บูชาในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ กราบ ปาเจ ราจาริยาโหนติ ภูนุต ตารา นุสาสกา อหนึ่งข้า คำอับน้อม ต่อพระครูผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสารทุกสิ่งสรร มองไม่เห็น
มึงลืม